ก็สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก็เป็นคลิปแรกของปีใหม่เนาะก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ด้วย ตอนนี้เวลา หกนาฬิกาสามสิบสามนาทีครับ ระหว่างรอเจ้านายน้อยตื่นก็เลยมาอัดคลิปวิดีโอไว้นิดหนึ่ง เนื่องจากเมื่อวานด้วยเหตุบางอย่างแล้วกัน มีการพูดถึงเรื่องของการให้ feedback แล้วก็ปรากฏว่ามันมีคำหนึ่งหลุดออกมาจากคู่สนทนาก็คือเรื่องของ Agile ให้ทำ retrospective ตอนจบ Sprint ผมก็เลยว่ามันน่าจะมีความเข้าใจผิดอะไรบางอย่างกับ retrospective Sprint แล้วก็ Agile ซึ่ง Agile ที่เราพูดถึงกันมันก็คือ Agile Software Development ผมอาจจะยึดโยงไปเก่านิดนึง ผมยึดโยงไปที่กลุ่มคน สิบเจ็ด คนนะครับ ตอนที่ตอนนี้เหลือ สิบหกแหละ หนึ่งคนเสียชีวิตไป ตรงนั้นเนี่ย ถ้าพูดถึง Agile จริงๆ เขามีข้อหนึ่งที่อยู่ใน principle ซึ่งขออนุญาตเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ อ่า เพราะฉะนั้นมันจะมีคนส่วนใหญ่จะมาพูดถึง principle behind Agile Manifesto น้อย ส่วนใหญ่เท่าที่เจอก็จะไปพูดถึงพวก Manifesto สี่ข้ออะไรต่างๆ แต่ตัวที่ทุกวันนี้ผมใช้อยู่แล้วใช้มานานมากก็คือตัว principle ตัวนี้เนาะ ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือตรงนี้ครับ เมื่อวานโพสต์ขึ้น Facebook ว่าเป็นการใช้คำที่สำหรับผมคือชัดเจนมาก At regular intervals the team reflects on how to become more effective then tunes and adjusts its behaviors accordingly เอาแบบอังกฤษแบบงูปลาของผมก็คือทีมก็ควรจะต้องหยุดคิดพิจารณาว่าตัวเองจะดีขึ้นอย่างไร หรือเมื่อเจอปัญหาเราจะแก้ไขมันอย่างไรเกิดขึ้น โดยทำได้บ่อยๆครับ ความน่าสนใจผมผมสนใจตรงคำว่า behavior ตรงนี้อาจจะออกสเตปภาษาอังกฤษแย่หน่อยนะนะครับ ก็คือตัวพฤติกรรมผมมองว่าผมตีความเองนะกันไม่ใช่มองตีความว่าตัวการปรับพฤติกรรมเนี่ยแล้วเขาเน้นตรงคำว่าทีมเนี่ยน่าจะหมายถึงตัวทีมเองหรือเปล่า ทีนี้พอเรากลับมาจริงๆเนี่ยจากบทสนทนาเมื่อวานที่มีการพูดคุยไปเนี่ย ท่านนั้นคู่สนทนาผมก็อาจจะเป็นรายละเอียดที่ขาดหายไป ภาพสมการ Agile เขาน่าจะกับเท่ากับ Scrum ที่ทำงานเป็น Sprint แล้ว <coughs> ก็ไปมองว่าเวลาจบ Sprint ที่ระยะเวลาส่วนใหญ่ใช้กัน สิบ วันนะครับ ก็ทำ retrospective ซะเอาสิ่งที่เกิดขึ้นในตลอด สิบ วันมานั่ง พูดคุยทำระดมสมองหรือ brainstorming โดยเทคนิคต่างๆ อะไรไม่ว่าจะเป็น good bad Thai เรือ Ferrari รถ Ferrari เรืออะไรมันมีเทคนิคอยู่หลากหลายมากมายทีนึง <coughs> ที่เอามาใช้ใน retrospective แต่จุดที่ผมมองหรือค่อยๆ point ประเด็นไปคือ สมมุติว่าถ้าทำงานใน Sprint แล้วเกิดปัญหาเกิดขึ้น ส่วนใหญ่เมื่อก่อนที่เจอคือเขียนการ์ดไว้ เขียนการ์ดนะครับ แล้วเดี๋ยวไปคุยใน retro วันสุดท้ายวันจบ sprint อันนี้ก็ไม่ติดไม่ผิดอะไร แต่ถ้าปัญหาที่มันเกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นใน Software Development เครื่อง Dev Environment เครื่อง คิว เอ Environment หรือ ยู เอ ที Environment ที่เราจะต้องทดสอบอยู่โดยตลอดเกือบทั้ง Sprint เนี่ยทุกๆวันใน Sprint เนี่ยมันช้าครับ อันนี้ถ้าเขียนการ์ดแล้วไปคุยในเรโทรแล้วค่อยหาว่าจะแก้ไขอย่างไรไหม หรือดำเนินการแก้ไขเลยทันที เรื่องที่เรื่องที่สอง เริ่มดำเนินการทดสอบไปใน sprint แหละ ประมาณสักวันที่สามที่สี่เริ่มมีงานออกมาชิ้นงานออกมาให้เราทดสอบ ปรากฏว่าแค่หนึ่ง feature เล็กๆ อาจจะประกอบไปด้วยหกเจ็ด story ทั้งสำเร็จไม่สำเร็จขึ้นมา ปรากฏว่า test ไปแค่ story ที่หนึ่งผมไม่ได้พูดพูดถึง story คือ flow หรือ business process เนาะปรากฏว่าเจอ defect บานเลยหรือ bug บานเลย จะนั่ง log defect ไหมครับ ถ้าเป็นวิธีปฏิบัติปกติ tester ต้องนั่ง log defect เป็นผมไม่หยุดคุยเลยทันที อันนี้ไม่เกี่ยวกับ Agile เลย Software testing ปกติ ถ้าเจอ bug จำนวนเยอะมาก เป็นเรื่องที่ test lead test จะต้อง take action ทันที หรือดำเนินการทันทีในการสั่งให้คนที่อยู่ภายใต้การช่วยเหลือ เช่น tester ตัวนี้อะไรเนี่ยให้หยุดทดสอบก่อนแล้ว ยกมือเรียกทุกๆคนที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยเลยว่าเฮ้ยมันเจอ bug เยอะมาก แม้กระทั่งทดสอบแค่ flow business เดียวหรือ story เดียวใน feature นี้มันเจอ bug จำนวนเยอะมาก เพราะนั้นอันนี้เป็นปัญหา อันนี้คือสิ่งที่ก็ต้องทำเลย โดยไม่ต้องมาเขียนการ์ด แล้วก็รอไว้ว่าไปคุยในในวันที่ทำ Sprint Retrospective <coughs> นะครับ หรือ <coughs> มีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างคนครับ บี เอ กับ Software Tester หรือบางที่เรียก คิว เอ มีปัญหาทะเลาะกันด้วยเรื่องส่วนตัว อันนี้เราจะยังทนให้เขามีปัญหากันอยู่ใน sprint แล้วไปคุยใน Sprint Retrospective อีกหรือไม่ เพราะฉะนั้นใน Scrum ใช่เขามีพิธีกรรมที่พูดถึง retrospective ไว้วันสุดท้ายเนาะเดี๋ยวไว้จะมาพูดอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพูดวิดีโอตอนอื่นแหละนะว่าจะยังไงแต่จริงๆแล้วถ้าเราทำไปแล้วพยายามทำความเข้าใจลงรายละเอียดศึกษาเพิ่มเติมหรือทำบ่อยๆขึ้น Scrum เองไม่ได้บอกไว้ว่าจะต้องเป็นวันสุดท้ายเท่านั้นด้วย เขาเรียกเป็นเป็น framework เนาะไม่ใช่เป็น method ที่ที่ต้องทำหนึ่งสองสี่เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจจุดประสงค์จริงของ retrospective retrospective หรือการหยุดมองดูจุดที่มีปัญหาแล้วทุกคนลงมาแก้ไขปัญหาด้วยกัน ผมยกตัวอย่างแบบนี้จากเรื่องเล่าต่างๆ ที่ผ่านจากครูบาอาจารย์ที่ที่ให้ความรู้ผมเรื่อง Scrum มาเนี่ย <coughs> หนึ่งในเขาเรียกว่าขออนุญาตใช้เทอมภาษาอังกฤษ influence ของ Scrum เนี่ยมันคือกระบวนการพัฒนารถยนต์ของ Toyota ซึ่งบิดาของ Scrum คือเจฟ ซัตเทอร์แลนด์นะครับได้ไปศึกษาเรื่องรายการผลิตรถยนต์ของโรงงาน Toyota รวมถึงได้มีโอกาสเจอเอ่ยนามอาจารย์เอสแล้วกันจำชื่อจริงไม่ได้ ก็เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าในรายการผลิตรถโรงงานรถยนต์ของ Toyota เนี่ยเมื่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นในรายการผลิตครับ ไม่ว่าจะเป็น defect หรือมีน้ำมันรั่วอะไรที่อยู่ในเครื่องจักรในรายการผลิต มันจะมีปุ่มหนึ่งหยุดแล้วทุกคนจะต้องลงมาจุดเกิดเหตุเพื่อดูว่าจะแก้ไขปัญหาเพื่อป้องกันไม่เกิดซ้ำได้อย่างไรรวมถึงมีโอกาสได้ไปบริษัทผลิตรถยนต์สองสามที่ปีปีก่อนหน้านั้นนะครับเขาก็ใช้กระบวนการไม่ใช้วิธีปฏิบัติไม่ต่างกันผมเรียกวิธีปฏิบัติไม่ต่างกันแล้วกันผมก็อนุมานไปเองว่าอันนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งที่ทำให้ดรเจฟซัตเทอร์แลนด์ตอนนี้เป็นด็อกเตอร์เอามาบัญญัติกายให้เป็น <coughs> Sprint Retrospective ของ Scrum ทีเนี้ยพอจังหวะที่เขาไปเจอกันในกุมภาพันธ์ปี สองพันหนึ่ง เมื่อนานมาแล้วเนี่ยครับเขาก็เลยเขียนข้อนี้ไว้ ผมตีความข้อนี้เนาะว่าเจอปัญหาปั๊บแล้วพิจารณากันแล้วกับทีมที่มีวุฒิภาวะระดับสูงระดับหนึ่ง หรือเราผู้จัดการหรือ lead หรือถ้าเรียกเป็น Agile Coach Scrum Master อะไรก็ได้ครับ พอเจอปัญหาแล้วแล้วมองว่าพรุ่งนี้ถ้าปัญหานี้มีอยู่ มันจะยังมันจะส่งผลทันทีกับเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายของ Sprint เป้าหมายของ Iteration หรือเป้าหมายของรอบทำงานนั้นเกิดขึ้น ต้องดำเนินการแก้ไขทันที ผมชอบใช้สองคำที่ได้จากดรลิสแตร์โคเบิลหนึ่งในสิบเจ็ดคนดรลิสแตร์ใช้คำว่า reflect and improve นะครับ reflect ก็คือการหยุด แล้วมองดูซิว่าเฮ้ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นต้นสายปลายเหตุมันมายังไงต่างๆ ซึ่งจังหวะเนี้ยผมพูดผนวกเข้าไปเองเนาะอาจจะใช้หลายๆ เทคนิคหลายๆ เครื่องมือในการทำ problem solving ครับ fishbone diagram เนี่ยเจ๋งมาก Five Why ถ้าไม่นั่นจริงๆ อย่าเพิ่งใช้ ผมชอบใช้ fishbone diagram แล้วกัน หยุดพิจารณาหาต้นสายปลายเหตุ ตั้งสมมติฐานว่าอะไรคือต้นสายปลายเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วผลกระทบของปัญหานี้ที่เกิดขึ้น ถ้าปล่อยไว้จะเป็นอย่างไร ส่งผลกระทบทันทีกับเป้าหมายของ sprint นั้นกับคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ หรือแผนการดำเนินงานที่วางไว้ <coughs> อ๋อ แค่ทำให้เราช้าลงเป็นผลกระทบที่สอง ผมใช้สองตัวนี้ หลังจากนั้นเราจะบริหารจัดการปัญหานี้หรือความเสี่ยงนี้ยังไง อันนี้ก็ต้องกลับไปยึดโยงในในศาสตร์ของการบริหารจัดการโครงการเรื่อง project management เข้ามา เพราะฉะนั้นพอเราหยุด reflect หาต้นสายปลายเหตุที่เรียกว่า root cause ได้ แล้วนั้นตั้งสมมุติฐานว่าแล้วปัญหาพวกนี้เราจะดำเนินการแก้ไขเพื่อลดผลกระทบต่างๆ ลงในระดับไหน ด้วยวิธีการใด อันเนี้ยถ้าทีมตรงนั้นยังไม่เคยมีประสบการณ์นี้ เราก็ต้องใช้คนที่มีประสบการณ์สูงกว่าเข้ามาช่วยนะครับ manager ทั้งหลายผู้จัดการเนี่ยเนาะหัวหน้างาน lead คนที่มีsenior ประสบการณ์ต่างๆต้องเข้ามาช่วยดูซิว่าเราจะระดมสมองเพื่อแก้ไขปัญหานั้นยังไง เพราะฉะนั้นมันทำได้ทุกวันครับ แล้วก็วัดผลด้วย ว่าปัญหานั้นถูกแก้ไหมนะครับ ตัวอย่างหนึ่งที่ผมมักชอบใช้ในการยกตัวอย่าง เวลาในคลาสที่เป็นพวกเวิร์กช็อปเนาะ Agile Software Development เนี่ย ผมจะถามคนที่เข้ามาที่เคยเป็นสายไอทีว่า ในชีวิตนี้เคยประสบปัญหาเรื่อง <coughs> Production ล่มไหมครับ ระบบที่เรา deploy ขึ้น production ล่มไปเนี่ยเคยเจอไหมส่วนใหญ่ทุกคนก็จะยกมือว่าเคยเจอใช่ หลังจากนั้นเราดำเนินการยังไงโอ้เราระดมสมองเลยเรียกเปิดห้องประชุมเข้ามาแล้วก็ หาว่าต้นสายปลายเหตุเกิดจากอะไรโอ้ล่มเพราะ Database lock หรือเปล่าไปดู log ล่มเพราะซอฟต์แวร์ที่ deploy ไปเวอร์ชันล่าสุดมีปัญหาตรงไหนไหมไปไล่ตามพอได้สมมติฐานตรงนั้น ออกมาเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นหรือหรือ root cause หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการของการดูซิว่าเราจะแก้ไขปัญหานั้นยังไงในในเขาเรียกว่า short term กับ long term มีหลากหลายร้อยแปดพันเก้าวิธีครับจากหลากหลายไอเดียมาดังนั้นพอเราทำเสร็จ แก้ไขเสร็จ deploy code หรือปรับแก้อะไรมา สิ่งที่เราทำต่อยังไงครับ เมื่อมันอยู่บน production มันคือการเฝ้าดูหรือมอนิเตอร์ต่อไปทีนึงว่า วิธีการแก้ไขปัญหานั้นที่เราเอาขึ้นไปไม่ว่าจะเป็น short term long term มันดีขึ้นจริง ๆ ใช่ไหม Deploy ไป สิบ โมงครับ เวรตะไล สิบเอ็ด โมงร่วงอีกแล้ว แสดงว่าตรงนั้นไม่ได้ช่วย ก็กลับมาหาอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหามันต้องมีการมอนิเตอร์วัดผลด้วยอีกทีหนึ่ง Retrospective หรือ Sprint Retrospective ของ Scrum ของผมก็เช่นเดียวกัน รวมถึงถ้าเป็นในบริบทของ Agile Software Development เราสามารถดำเนินการแก้ไขเรื่องต่างๆ ที่เกิดขึ้นและมองว่าเป็นปัญหาเป็นความเสี่ยงได้ตลอดเกือบทั้งวันถ้าเจอครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไปแล้วกันของ Agile ไปวันๆ สวัสดีครับ